จากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อปากท้องของประชาชน ทั้งปัญหาการว่างงาน และรายได้ที่ลดลงของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน และผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม จึงมีข้อเรียกร้องให้แก้ไขพรบประกันสังคม โดยมีประเด็นหลักคือ หนึ่ง ให้คืนเงินสมทบชราภาพ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในยามวิกฤตได้ สอง แก้ไขกฎหมายพรบประกันสังคม เปิดทางให้สามารถเบิกเงินสมทบชราภาพออกมาได้ก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สาม กรณีเงินสมทบชราภาพให้ผู้ประกันตนเลือกได้เองว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญเพื่อเปิดทางให้สามารถเบิกเงินสมทบชราภาพออกมาได้ก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ล่าสุด ครม.เห็นชอบร่างพรบประกันสังคมฉบับใหม่ เปิดทางให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกรับบำเหน็จบำนาญชราภาพ หรือใช้เงินสมทบที่สะสมในกองทุนประกันสังคม มาเป็นหลักประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ รวมทั้งสามารถนำเงินกรณีชราภาพที่ตนสมทบอยู่ในกองทุนประกันสังคม ออกมาใช้ก่อนบางส่วน เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ประกันตน ซึ่งเดิมมีเพียงแค่ตัวเลือกเดียวคือการรับเงินบำนาญเท่านั้นขณะเดียวกันยังแก้ไขเพิ่มเติมประเภทของประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพเป็น สาม ประเภท จากเดิม สอง ประเภท ได้แก่ เงินบำนาญชราภาพและเงินบำเหน็จชราภาพ โดยเพิ่มเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้า และแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ กองทุนประกันสังคม กรณีชราภาพ ให้ผู้ประกันตนสามารถได้รับเงินบำนาญชราภาพ หรือเงินบำเหน็จชราภาพ หรือนำเงินกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อน หรือเป็นหลักค้ำประกันในการกู้เงินธนาคาร หรือสถาบันการเงิน เรียกว่า สาม ขอ ได้แก่ หนึ่ง ขอเลือก ให้ผู้ประกันตนที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สามารถเลือกรับเงินบำนาญชราภาพ หรือเงินบำเหน็จชราภาพ เพื่อเปิดทางให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกรับเงินได้ โดยต้องเป็นผู้ประกันตนนำส่งเงินสมทบ ครบตามเงื่อนไข สอง ขอคืนให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพบางส่วนมาใช้ก่อนมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สาม ขอกู้ ให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพบางส่วนไปเป็นหลักค้ำประกันการกู้เงินกับธนาคารหรือสถาบันการเงินได้ และด้วยโครงสร้างประชากรไทยที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ส่งผลให้มีจำนวนแรงงานลดลง ในขณะเดียวกันตัวเลขของกลุ่มผู้สูงอายุและผู้รับบำนาญเพิ่มสูงขึ้นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมผู้สูงอายุให้ยั่งยืน และสร้างความมั่นคงให้กับลูกจ้าง ผู้ประกันตน เมื่อต้องเข้าสู่วัยเกษียณ จึงได้ขยายกรอบอายุขั้นสูงของผู้ประกันตน จากเดิมอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ เป็น หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ เพื่อเปิดโอกาสให้แรงงานกลุ่มผู้สูงอายุ ได้รับความคุ้มครองในระบบประกันสังคม นอกจากนี้ยังเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีอื่นๆเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประกันตนให้มีหลักประกันทางสังคมและได้รับสิทธิประโยชน์ภายใต้ระบบประกันสังคมที่มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นได้แก่ หนึ่ง เพิ่มประโยชน์ทดแทนในกรณีทุพพลภาพเพิ่มเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเป็นร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้าง สอง เพิ่มระยะเวลาในการจ่ายเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรโดยเหมาจ่ายในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างระยะเวลา เก้าสิบ วันเป็นระยะเวลา เก้าสิบแปด วันหรือระยะเวลาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สาม ขยายรับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรโดยให้ผู้ประกันตนที่สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างและภายหลังการสิ้นสภาพเป็นผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่สงเคราะห์บุตรต่อไปอีกหกเดือนซึ่งการแก้ไขพรบประกันสังคมในครั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประกันตนสร้างความมั่นใจในหลักประกันทางสังคมและได้รับสิทธิประโยชน์ภายใต้ระบบและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการจากภาครัฐรวมทั้งเป็นการจัดรัฐสวัสดิการที่เหมาะสมรองรับสังคมสูงอายุอีกด้วย